สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงต้อมนะครับ กับช่อง Arak วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนหน้าต่างบานไม้นะครับ ให้เป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อน จากหน้างานนะครับ มันเป็นหน้าต่างไม้และเป็นเหล็กดัดภายในนะครับ นี่ครับ แบบเก่านะครับ จะเปิดลำบากหน่อยหนึ่งเพราะบานนี้อายุหลายปีแล้วครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนให้เป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อน ซึ่งมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร เดี๋ยวขอเชิญมารับชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราได้ทำการรื้อเหล็กดัดออกก่อนนะครับ เหล็กดัดของเดิมนะครับ เป็นเหล็กดัดที่ติดตั้งภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปลงมาเป็นเหล็กดัดภายนอก ขั้นตอนต่อมาเราได้ทำการรื้อหน้าต่างไม้ออกก่อนนะครับ หลังจากเรารื้อออกหน้าต่างเสร็จแล้ว เราก็ได้ทำการเลื่อยเสาเอ็นกลางออกก่อนนะครับ แล้วได้ถอนเขาออกมาถอดทิ้งไปได้เลยนะครับ จะมีตะปูโผล่มาอย่างนี้ เดี๋ยวเราตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะขาดไปอย่างนี้ครับ แล้วทำความสะอาดเก็บบานพับออกให้หมดและรอยตะปูรอยน็อตนะครับ เก็บให้เกลี้ยงให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการวัดนะครับ วัดหน้าต่างภายในเพื่อจะไปทำกระจกอลูมิเนียม นี่นะครับ วัดด้านล่างครับ ได้เท่าไหร่ แล้วเราก็มาวัดด้านบนนะครับ ความยาวของหน้าต่างด้านบน ได้เท่าไหร่ เราก็จดไว้นะครับ เพราะหน้าต่างจะไม่เท่ากัน ทั้งบนล่าง แล้ววันนี้เรามาวัดแนวตั้งนะครับ ทางด้านซ้าย เราจดบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็มาวัดทางด้านขวาแนวตั้ง ปกติก็วัดเสร็จก็ไปให้ช่างทำกระจกอลูมิเนียม เขาทำตามเลยครับ ทำตามที่เราวัดเอาไว้ แต่กรณีนี้ผมทำกันเองนะครับ อลูมิเนียม ซึ่งผมได้ทำกันเอาไว้แล้ว อยู่ด้านในครับ เดี๋ยวยกมาติดตั้งได้เลยนี่ครับ วิธีใส่ เราก็ยกสวมกันได้เลยนะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไป นี่นะครับ วงกบที่เราทำกับวงกบเก่าไม้จะพอดีกันนะครับ เราก็วางให้ชิด เสมอด้านในนะครับ ของวงกบ กับขอบอลูมิเนียม พอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการเจาะ รูเพื่อจะยึดน็อต เฟรมอลูมิเนียมกับหน้าต่างวงกบไม้นะครับ เจาะทั้งด้านล่างด้านบนและด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการยึดน็อตนะครับ ยิงยึดเข้าไปกับวงกบไม้ได้เลยนะครับ โดยที่เราจะ เอาขอบ เฟรมนะครับของหน้าต่างให้เสมอกับ วงกบไม้ด้านในนะครับ ส่วนจะยื่นออกไปด้านนอกก็ ปล่อยเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นรางมุ้ง บานเลื่อนนะครับ ของขอบมุ้ง ฝั่งนั้นจะอยู่ด้านในบ้านครับ อย่าสลับไปด้านนอกนะครับ ยึดน็อตให้ทั่วทั้งสี่ด้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการติดตั้งกระจกนะครับ โดยเราใส่บานในก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่บานสอง คือบานนอกนะครับ ตามเข้าไป โดยใส่จากด้านบนก่อนนะครับ ครับ พอล้อลงร่องพอดีเขาก็จะลื่นได้นะ จากนั้นเราก็ได้ทำการปรับแต่งล้อนะครับ ทั้งสี่ด้านของหน้าต่างนะครับ ส่วนด้านในที่เสมอกับวงกบนะครับ เราได้ทำการ ยิงแนบหรือ อะคริลิกนะครับ เพื่อปิดรอย แล้วใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช็ด ทำความสะอาดนะครับ ยิงปิดรอยต่อไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราได้ทำการเอาเหล็กดัดของเก่านะครับ มาทำการใส่กรอบใหม่ โดยกรอบนี้นะครับ กรอบด้านนอกเนี่ย จะใหญ่เท่ากับกรอบของเฟรมอลูมิเนียมหน้าต่างนะครับ เราจะครอบเอาไว้ด้านนอกอีกที จากนั้นได้ทำการพ่นสีนะครับ อันนี้คือเหล็กดัดเราได้พ่นสีเสร็จแล้ว นี่นะครับ ด้านนอกเขาจะว่างอยู่อย่างนี้นะครับ จะยื่นเลยเนื้อไม้ออกมา หากเป็นหน้าต่างปกติควรจะใส่มอบบัวนะครับ แล้วก็อุดซิลิโคนให้ทั่วนะครับ กรณีที่โดนฝน แต่อันนี้เราอยู่ในร่มนะครับ จากนั้นเราก็ได้ทำการยกเหล็กดัดมาครอบได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราได้ทำการยิงน็อตเพื่อยึดเหล็กดัดนะครับ ใช้น็อตเกลียวปล่อยยิงอัดเข้าวงกบไม้เลยนะครับ หลังจากที่เรายิงน็อตเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการทำลายหัวน็อตนะครับ โดยการใช้ดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับ เจาะที่หัวน็อตอีกที เพื่อไม่ให้ใครมาถอดได้นะครับ หลังจากนั้นเราได้ทำการยิงซิลิโคนหรือแดบเพื่ออุดรอยต่อนะครับ และแต่งให้เรียบร้อยนี่นะครับ เป็นเหล็กดัดที่อยู่ภายในนะครับ แต่เรามาแปลงมาไว้ภายนอก หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการแต่งนะครับ แต่งผิวเสร็จเราก็มาทำสีเก็บสีนี่ครับ เวลาเราเปิดหน้าต่างจากด้านใน เราจะไม่มีเหล็กดัดมาขวางนะครับ สามารถเปิดได้สะดวกทั้งสองบานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนหน้าต่างบานไม้ให้เป็นกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับ หากชอบโปรดกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ